สวัสดีนะ เอฟ ซี วันนี้ตื่นสายนะพี่น้อง พอดีว่าเมื่อคืน เช็ดตัวให้คนบ้าเห็ด ทั้งคืนเลย เอฟ ซี ไม่ค่อยได้นอนนะ เพิ่งจะได้นอนตอนตีสี่นะ เอฟ ซี นะ พอดีว่าคนบ้าเห็ดไม่สบายนะท่านผู้ชม ตัวร้อนนะ ก็เลยเช็ดตัวให้ โอ้ ปวดเมื่อยเลย คนบ้าเห็ดไม่สบาย เอฟ ซี เมื่อคืนตัวร้อน เดี๋ยววันนี้ให้ ให้น้องไอซ์แล้วก็น้องปอน นะ จัดการเรื่องข้าวนะ เอฟ ซี เรื่องกับคงกับข้าวเนาะ เดี๋ยวให้นางพักก่อนนะ เอฟ ซี ให้คนบ้าเห็ดพักก่อน หมอกลงเหมือนหน้าหนาวแล้วพี่น้อง หน้าหนาวมาแล้ว ก็ เพิ่งจะได้นอนตอนตีสี่เหมือนกันผมนะพี่น้อง เช็ดตัวให้คนบ้าเห็ดอยู่ เมื่อวานนะท่านผู้ชม เมื่อวาน นะนาง ไป เอ่อ เมื่อวานนางไปหาหาเห็ดนะฮะ เมื่อวานนางไปหาเห็ดแล้วโดนแตนต่อย นะ โดนแตนต่อยนะ เอฟ ซี แตนหรือว่าต่อต่อยนี่แหละนะครับหลายตัว นะครับ ก็เลย ก็เลยตัวร้อนนะ เอฟ ซี มาวันนี้ก็เลยตัวร้อนเมื่อคืนก็ เช็ดตัวให้นะครับแล้วก็เอายาให้กินนะครับ ไม่รู้ว่า จะไป ไอ้นี่ไหวไหมวันนี้หรือว่า จะนอนพักอยู่บ้าน นะฮะเพราะว่าให้ไปหาหมอไม่ยอมไปนะ เอฟ ซี ก็คงจะต้องได้กินยาแล้วก็นอนอยู่บ้านนะพี่น้อง นะ กินยาแล้วนอนอยู่บ้าน เมื่อคืนโอ้เช็ดตัวทั้งคืนนะตัวร้อนนะสีไข้ขึ้น นะครับผมก็เพิ่งจะได้นอนช่วงตีสี่เนี่ย เอฟ ซี เช็ดตัวให้นาง อืม เดี๋ยววันนี้ ต้องมอบหน้าที่ให้สองสาวแล้วล่ะนะครับ ให้นางงดก่อนงดเข้าครัวก่อน เดี๋ยวรอสาวๆตื่นให้สาวๆมา อ่านึ่งข้าวนึ่งอะไรเอา นะครับ มันเหมือนหน้าหนาวเลยสิบรรยากาศนะ บรรยากาศเหมือนหน้าหนาวเพราะหมอกลง หมอกลง โอเคครับ เอฟ ซี นะก็แจ้งข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ นาง โอ้ยจีจีจะเยี่ยวใส่ขากล้องมึงเนี่ยเนาะจังไรจริง ที่เยี่ยวเยอะแยะ มึงจะเยี่ยวแต่ใส่ขากล้องกู โอ้ย จับหลบแทบไม่ทัน เอฟ ซี อ่ะโอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะฮะสวัสดีครับ